Rabbit shopping เพื่อนซี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เมื่ออายุมากขึ้น นอนไม่หลับ ปวดข้อ ปวดเข่า กินของไม่ดี เกิดความเครียด เป็นสาเหตุของการเกิดโรคร้ายต่างๆ ตามมา แนะนำทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโปรออยล์น้ำมันสกัด สิบสอง ชนิด ที่สกัดจากน้ำมันดอกทานตะวัน น้ำมันมะกอก น้ำมันมะพร้าว น้ำมันรำข้าว น้ำมันเมล็ดองุ่น น้ำมันวิตามินอี น้ำมันงาขี้ม้อน น้ำมันงาดำ เมล็ดแฟลกซ์ น้ำมันกระเทียม น้ำมันอะโวคาโด น้ำมันปลา ช่วยลดความดัน เบาหวาน ลดไขมันอุดตันในเส้นเลือด ลดการอักเสบของร่างกาย ช่วยให้นอนหลับง่าย มีใบรับรอง และอย.ปลอดภัย เห็นผลจริง จากผลตอบรับผู้ใช้จริงทั่วประเทศ
อาหารเสริมแบรนด์เอโรคาภายใต้บริษัท Nutrition Profess จำกัดที่ก่อตั้งมามากกว่า สิบ ปี ผ่านการผลิตที่ได้คุณภาพจากโรงงานที่มีกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐานระดับสากล ด้วยความพิถีพิถันทุกขั้นตอนการผลิต จึงมั่นใจได้ว่าเราผลิตอาหารเสริมเพื่อสุขภาพ ด้วยนวัตกรรมที่ล้ำสมัยและใส่ใจในทุกกระบวนการการผลิตจาก จี เอ็ม พี ฮาลาล เอช เอ ซี ซี พี เอฟ ดี เอ และ ไอ เอส โอ สองหมื่นสองพัน เอโรคา มากกว่าการดูแล เพราะสุขภาพที่ดีคือความสุขของทุกๆคน
ผมชื่อลุงคำ ตอนนี้ก็อายุ หกสิบเจ็ด ปี เริ่มตั้งแต่เป็นหนุ่มทำงานอาชีพรับจ้าง เกี่ยวกับพวกทำองค์ทำแอร์นี่แหละ อาการวูบวาบวาบกระดูกกระเดี่ยวอะไรมันชักจะสั่นคลอน ลูกเต้าเขาดูโทรทัศน์ดูทีวี เขาก็เลยสั่งมาให้ลุง พอลูกหลานเขาสั่งมาให้ทาน เออ ดีถูกกับโรคของเรา ทำให้เราเดินเหินง่าย ที่ว่าวูบวาบวูบวาบตอนที่เลี้ยงหลาน มันก็หายไป จนตอนนี้ คิดว่าดีแล้วนะ ดีแต่เราก็ต้องกิน รับประทานต่อไปเรื่อยๆ ก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆที่อายุเท่ากันหรือมากน้อยกว่ากันก็ไม่เป็นไร อย่าลืมโปรออยล์ ท่านต้องลองดูไม่ลองไม่รู้ ไม่ใช่ว่าคนคนพูดคนโฆษณาว่าดีๆ ถ้าท่านไม่ทาน ท่านก็ไม่รู้
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เราอยู่กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโปรออยล์น้ำมันสกัด สิบสอง ชนิดค่ะ รวบรวมน้ำมันนะคะ แล้วก็ประโยชน์ได้มาแบบเต็มๆเลยค่ะ มาจากน้ำมันดอกทานตะวันนะคะ น้ำมันมะกอก มีน้ำมันมะพร้าว น้ำมันรำข้าว น้ำมันเมล็ดองุ่น วิตามินอ ี น้ำมันงาขี้ม่อน มีน้ำมันงาดำอีกด้วย น้ำมันเมล็ดเฟก น้ำมันกระเทียม น้ำมันอะโวคาโด น้ำมันปลา รวบรวมน้ำมันสกัด สิบสอง ชนิด เพิ่มกรดไขมันดี มาลดกรดไขมันที่ไม่ดีในร่างกายนะคะ แล้วก็รับประทานง่ายๆค่ะคุณผู้ชม เพียงวันละหนึ่งซอฟเจล รับประทานอย่างต่อเนื่องก็จะช่วยในเรื่องของโรคภัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความดันไขมันโลหิตสูง เบาหวาน โรคหลอดเลือดหัวใจ สุดท้ายพวกโรคมะเร็งนะคะ โรคแพ็กเกจน่ากลัวน่าอันตรายต่างๆ จะหมดไปค่ะ ด้วยการมาดูแลสุขภาพกันง่ายๆ เพราะเขาคัดสรรมาให้แล้วผสมผสานสารสกัดอย่างลงตัวใหม่สดสะอาดบริสุทธิ์ทุกหยดเลยค่ะคุณผู้ชม และไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ก็ยังมีมาตรฐานของความปลอดภัยนะคะ ใส่ใจทุกขั้นตอนกระบวนการผลิตค่ะ โปรโมชั่นวันนี้พิเศษสุดๆเลยนะคะ ทานกันยาวๆค่ะ หก กระปุก หก เดือนเต็มนะคะ ในราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันเก้าสิบ บาทค่ะ ส่งฟรีทั่วประเทศ และยังพิเศษไปมากกว่านั้นต้องรีบโทรเข้ามาเลยนะคะ เราแถมตะกรุดเหนือดวงจากหลวงพ่ออ๊อดวัดสายไหม อีกหนึ่งชิ้นไปเลยค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมมีอาการเหล่านี้ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านหมุน เวียนหัว เจ็บจี๊ดๆเวลาหายใจ เหนื่อยง่าย นอนหลับยากครับ ปัสสาวะมีสีมีกลิ่น ปัญหาเหล่านี้นะครับเกิดขึ้นได้กับทุกๆคนครับ ตั้งแต่วัยเด็กไปจนถึงวัยผู้สูงอายุเลยนะครับ และเชื่อแน่นอนนะครับว่าในหนึ่งบ้านเนี่ยจะต้องมีหนึ่งคนเป็นหนึ่งในนั้นอย่างแน่นอนครับ
แต่คุณผู้ชมนะคะอย่าเพิ่งตกใจไปค่ะวันนี้ในรายการเรามีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมาแนะนำกันค่ะนั่นก็คือโปรออยล์น้ำมันสกัด สิบสอง ชนิดที่จะช่วยในเรื่องของการบำรุงร่างกายอวัยวะภายในให้มีสุขภาพแข็งแรงและสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น
วันนี้เราอยู่กับบุคคลท่านหนึ่งนะครับที่ต้องบอกเลยครับว่าเป็นสาว สองพัน ปีนะครับที่จะมาพูดคุยแล้วก็แชร์เคล็ดไม่ลับในการดูแลสุขภาพครับ
สวัสดีนะคะแม่ก้อยนะคะวาสนาค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ
ครับผมนะฮะคือจะเรียกแม่ก้อยเนี่ยก็เรียกได้ไม่เต็มปากฮะ
เพราะอะไร
อยากจะเรียกพี่ก้อยซะมากกว่าเพราะว่ายังสาวยังสวยอยู่เลยครับผมนะฮะดังนั้นขออนุญาตนะครับถามแม่ก้อยแล้วกันนะครับผมนะฮะว่าทุกวันนี้สุขภาพดูดีมากๆเลยเนี่ยนะครับผมแสดงว่าไม่เคยมีปัญหาสุขภาพเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ อุ้ยไม่ใช่หรอกค่ะ ก่อนจะมาดีขนาดนี้เนี่ยแย่มากมาตลอดเลยนะคะ
ครับ
ในช่วงเมื่อเป็นสิบสิบปีที่แล้วเนี่ยที่แม่ก้อยเป็นดารานักแสดงแล้วก็เล่นละครเนี่ยหลายๆท่านคงจะเห็นว่าร่างกายของแม่ก้อยเนี่ยก็แบบเหมือนกับอ้วนท้วนสมบูรณ์นะคะแล้วก็เหมือนกับคนสุขภาพไม่ค่อยดีดูแก่ดูโทรมอะไรเงี้ยแต่เมื่อแม่ก้อยมาในช่วงระยะหลังเนี่ยแม่ก้อยก็พบกับ สินค้าซึ่งมีคุณภาพแล้วก็ทำให้แม่ก้อยเนี่ยสุขภาพดีและสดใสยิ่งขึ้นค่ะ
อืมครับผม
ค่ะนะคะสินค้าตัวนั้นนะคะคืออะไรคะแม่ก้อยบอกเราได้ไหมคะ
เป็นน้ำมันสกัดนะคะสิบสองชนิด เอโลคาโปรออยค่ะ
นี่เลยหลังจากที่นะคะทางแม่ก้อยได้ทานไปนะคะเห็นผลเปลี่ยนแปลงกับร่างกายสุขภาพอย่างไรบ้างคะแม่
คือก่อนหน้าเนี่ยนะคะจะเป็นทุกอย่างเลยก็มีอย่างที่น้องได้อธิบายไปแล้วก็คือนอนหลับยากนะคะแล้วก็ไม่สดชื่นเลยแล้วก็เหมือนกับเป็นบ้านหมุนแล้วก็มีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ค่อยกระฉับกระเฉงเดินแบบช้าเดินแบบเหมือน slow motion อะไรประมาณเนี่ยค่ะก็เลยทำให้ไม่ค่อยคิดว่าตัวเองไม่ปกติค่ะ
อืมครับผมนะตอนนั้นก็แม่ก้อยเองเลยมองหาตัวช่วยใช่ไหมครับผมนะแล้วพอทานไปแล้วแม่ก้อยรู้สึกยังไงบ้างครับรู้สึกดีขึ้นมา
ใช่เลยค่ะ รู้สึกดีมากทุกอย่างอาการเนี่ยมันบรรเทาแล้วก็ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยทีเดียวค่ะ
ครับ อืมครับผมนะเพราะว่าพอวัยเรายิ่งมากนะแม่ก้อยเนาะนะฮะอายุเราที่มากขึ้นเนี่ยนะครับเชื่อว่าหลายคนก็จะเป็นแหละนอนหลับยากความเครียดการทานอะไรหลายๆอย่างนะแม่ก้อยและโดยเฉพาะแม่ก้อยเองจะต้องเตรียมความพร้อมในการถ่ายรายการในถ่ายละครขึ้นอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้มีเพื่อนๆทักไหมฮะหลังจากที่เราแบบเริ่มดูแลตัวเองมากขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ เพื่อนทักมากเลยบอกว่าไปทำอะไรมาทำไมดูสดใสร่างกายแข็งแรงอย่างนี้แม่ก้อยก็บอกว่าอันดับแรกเราต้องดูแลสุขภาพให้ดีแล้วก็ออกกำลังกายอะไรเงี้ยให้ครบเลยแต่สำคัญที่สุดก็ต้องมีตัวช่วยที่ดีนะคะแม่ก้อยได้ทานเอโลคาโปรออยมาเนี่ย เป็นเวลาเกือบหนึ่งปีแล้วค่ะ
อืมครับ
แล้วตอนนี้แม่ก้อยก็สดใสเหมือนอย่างที่เห็นนะปีเดือนหน้านี่จะหกสิบห้าแล้ว
อ่าฮะ โอ้โหครับผมนะฮะจริงๆแอบบอกว่าวัยใกล้กับแม่เนเลยนะครับผมดังนั้นคุณผู้ชมครับใครที่อยากจะสุขภาพดีนะครับและดูแลร่างกายตัวเองนะครับเหมือนแม่ก้อยของเราวันนี้นะครับจัดโปรพิเศษให้ทุกคนแล้วนะครับผมจ่ายเพียงแค่
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะครับและที่สำคัญตอนนี้รายการของเรามาแล้วนะครับส่งฟรีทุกออเดอร์แบบทั่วประเทศเลยนะครับ
ผมชื่อเสมอครับผมนะฮะเป็นรปภอยู่นะครับตอนนี้อายุห้าสิบห้าปีก่อนหน้านี้ผมมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับ คือลักษณะแขนขาอ่อนแรงรู้สึกไม่กระปี้กระเป๋าอ่อนล้าไปหมดมีเพื่อนคนหนึ่งนะฮะเขาแนะนำตัวผลิตภัณฑ์โปรออยตัวนี้นะครับนะฮะ ให้ทดลองใช้ดูทดลองได้ ประมาณสิบห้าวันนะครับหลังจากที่ทานแล้วตื่นขึ้นมารู้สึกว่ากระชุ่มกระชวยสดชื่นร่างกายแขนขาเริ่มมีแรงขึ้นอีกครั้งตอนนี้ก็ยังทานอยู่นะครับอยากจะขอแนะนำสำหรับเพื่อนๆนะครับคนไหนที่ประสบปัญหาแบบผม นะครับ แขนขาอ่อนแรงไม่กระชุ่มกระชวยอยากจะเชิญชวนมาใช้ตัวโปรออยตัวนี้นะครับผมขอแนะนำครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโปรออยล์น้ำมันสกัด สิบสอง ชนิดค่ะ รวบรวมน้ำมันนะคะ แล้วก็ประโยชน์ได้มาแบบเต็มๆเลยค่ะ มาจากน้ำมันดอกทานตะวันนะคะ น้ำมันมะกอก มีน้ำมันมะพร้าว น้ำมันรำข้าว น้ำมันเมล็ดองุ่น วิตามินอ ี น้ำมันงาขี้ม่อน มีน้ำมันงาดำอีกด้วย น้ำมันเมล็ดเฟก น้ำมันกระเทียม น้ำมันอะโวคาโด น้ำมันปลา รวบรวมน้ำมันสกัด สิบสอง ชนิด เพิ่มกรดไขมันดี มาลดกรดไขมันที่ไม่ดีในร่างกายนะคะ แล้วก็รับประทานง่ายๆค่ะคุณผู้ชม เพียงวันละหนึ่งซอฟเจล รับประทานอย่างต่อเนื่องก็จะช่วยในเรื่องของโรคภัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความดันไขมันโลหิตสูง เบาหวาน โรคหลอดเลือดหัวใจ สุดท้ายพวกโรคมะเร็งนะคะ โรคแพ็กเกจน่ากลัวน่าอันตรายต่างๆ จะหมดไปค่ะ ด้วยการมาดูแลสุขภาพกันง่ายๆ เพราะเขาคัดสรรมาให้แล้วผสมผสานสารสกัดอย่างลงตัวใหม่สดสะอาดบริสุทธิ์ทุกหยดเลยค่ะคุณผู้ชม โปรโมชั่นวันนี้พิเศษสุดๆเลยนะคะ ทานกันยาวๆค่ะ หก กระปุก หก เดือนเต็มนะคะ ในราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันเก้าสิบ บาทค่ะ ส่งฟรีทั่วประเทศ และยังพิเศษไปมากกว่านั้นต้องรีบโทรเข้ามาเลยนะคะ เราแถมตะกรุดเหนือดวงจากหลวงพ่ออ๊อดวัดสายไหม อีกหนึ่งชิ้นไปเลยค่ะคุณผู้ชม
คุณแม่ก้อยดูสุขภาพดีมากๆเลยครับผมนะแบบนี้ว่าแสดงแบบว่าไม่เคยมีปัญหาสุขภาพเลยใช่ไหมครับหรือว่ามีเคล็ดลับอะไรบอกคุณผู้ชมหน่อยไหมครับ
จะบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยคือสุขภาพของแม่นี่มันแย่มากเลยคือ นอกจากจะมีความอ้วนแล้วก็ความเครียดสะสม อย่างเช่นว่าบางคืนเนี่ยแม่ก็นอนไม่ค่อยหลับ แล้วหลับยาก หลับไม่ลึก แล้วมีความรู้สึกว่าบางวันเนี่ยเหมือนกับบ้านหมุนซะอย่างนั้นน่ะมันก็จะเหมือนกับคนที่เอ่อนอนไม่เต็มที่ แล้วก็เดินช้า ลุกช้า นั่งช้า คิดช้า สมองช้าไปหมดเลยแล้ววันหนึ่งเนี่ยเชื่อไหมแม่ก็เจอเพื่อนดาราด้วยกัน เพื่อนคนนั้นน่ะเขาก็บอกว่าลองทานตัวนี้ดูไหม แม่ก็ถามว่าตัวไหนล่ะเขาก็บอกว่าตัวนี้ไง โปรออยเอโลคาโปรออยก็ลองทานจริงๆค่ะ พอทานไปสักพักหนึ่งแม่ก็รู้สึกเลยว่า โอ้ มันดีจริงๆค่ะลูก
แม่ก้อยคะร่างกายเนี่ยแล้วก็สุขภาพมันเปลี่ยนไปยังไงบ้างคะมันดีขึ้นแล้วมันหลับสนิทมากขึ้นหรือว่าแม่รู้สึกสดชื่นหรือเป็นยังไงบ้างเล่าให้เราฟังหน่อยค่ะ
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ คือแต่ก่อนเนี่ยแม่มีความกังวลว่าตอนเช้าจะต้องถ่ายละครกลางคืนเนี่ยก็จะไม่ค่อยหลับ หลับไม่ค่อยสนิท เชื่อไหมว่าหลับสนิท หลับสนิทไม่ได้คิดอะไรเลย แล้วพอตื่นเช้ามามันสดชื่น ไปกองถ่ายด้วยความกระฉับกระเฉง อยู่กองถ่ายทั้งวันอากาศร้อนเนี่ยแม่ก็อยู่ได้สู้ได้จนถึงกลางคืนประมาณสัก สามสี่ ทุ่มกลับบ้านสบาย
วิธีการทานแม่ทานยังไงคะสำหรับนะคะโปรออย
ก็แม่ก็เริ่มทานวันละหนึ่งเม็ดนะคะ ทานหลังอาหารในช่วงเช้านะคะ เดี๋ยวลองทานให้ดูนะคะ ทานง่าย
ครับผมและโดยเฉพาะนะคุณผู้ชมนะครับที่อยากจะทานนะครับเนื่องจากว่าเรามาในรูปของ softgel นะครับผมที่บรรจุน้ำมัน สิบสอง ชนิดที่ดีต่อสุขภาพของคุณผู้ชมนั่นเองนะครับแม่ก้อยครับหลังจากที่เราเจอเคล็ดลับดูแลสุขภาพที่ดีแบบนี้แล้วนะครับผมแม่ก้อยแนะนำใครต่อไหมครับ
แนะนำสิคะ แนะนำเพื่อนๆดาราด้วยกันในกลุ่มเดียวกัน เพราะคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็จะช่วยให้สุขภาพดีค่ะ
แม่ก้อยคะอยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่รับชมเราอยู่บ้างคะ
ค่ะ ก็อยากจะฝากเรื่องสุขภาพนะคะ นอกจากเราจะดูแลสุขภาพให้ดี แล้วก็ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอเนี่ย
ค่ะ
สิ่งสำคัญที่สุดเราก็ต้องมีตัวช่วยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะให้ท่านได้เปิดใจโปรออยเอโลคาของเราไปรับประทานดูนะคะเพราะว่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นตัวเสริมที่ดีช่วยให้แข็งแรงและสุขภาพดีมากๆเลยค่ะรักสุขภาพของคุณรักตัวเองมากๆนะคะเปิดใจได้เลยค่ะ
ครับผมคุณผู้ชมครับวันนี้กับโปรโมชั่นพิเศษนะครับเอโลคาโปรออยนะครับจัดโปรพิเศษให้คุณผู้ชมโดยเฉพาะเลยนะครับจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะครับและที่สำคัญตอนนี้ไปกันหลายออเดอร์แล้วนะครับดังนั้นส่งฟรีทั่วประเทศแบบทุกออเดอร์เลยครับ เมื่ออายุมากขึ้นนอนไม่หลับปวดข้อปวดเข่ากินของไม่ดีเกิดความเครียดเป็นสาเหตุของการเกิดโรคร้ายต่างๆตามมาแนะนำทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโปรออยน้ำมันสกัด สิบสอง ชนิดที่สกัดจากน้ำมันดอกทานตะวันน้ำมันมะกอกน้ำมันมะพร้าวน้ำมันรำข้าวน้ำมันเมล็ดองุ่นน้ำมันวิตามินอีน้ำมันงาขี้ม้อนน้ำมันงาดำเมล็ดแฟลกซ์น้ำมันกระเทียมน้ำมันอะโวคาโดน้ำมันปลาช่วยลดความดันเบาหวานลดไขมันอุดตันในเส้นเลือดลดการอักเสบของร่างกายช่วยให้นอนหลับง่ายมีใบรับรองและอย.ปลอดภัยเห็นผลจริงจากผลตอบรับผู้ใช้จริงทั่วประเทศ
แม่ชื่อตาลนะทำงานเอ่อเป็นแม่ครัวมีหน้าที่หั่นผักอยู่ที่นี่ คือทำงานอ่ะ คือมันหั่นผักทั้งวันอะเนาะมันทำให้แขนขาก็ปวดเมื่อยไปทั้งตัว เวลาหั่นผักปวดแขนปวดขา บางทีกระดูกหลังอะไรพวกเนี้ยค่ะ ปวดมากเวลาแล้วก็ต้องนั่งพัก เพราะว่ามันทำงานก็ไม่เต็มที่ค่ะ เวลาทำงานนะคะ เวลาหั่นหั่นหั่นทั้งวันอย่างเงี้ยมันก็ปวดมาก แม่ก็ไม่รู้ทำยังไง พอได้โปรออยมาโอ้โหรู้สึกแบบดีมากเลยอะทำงานได้ทั้งวันบางทีไม่ต้องพักก็ไม่ก็ไม่เป็นอะไร หายปวดหายเมื่อยไปหมดเลยค่ะ ก็เลยเอ่อแนะนำเพื่อนเพื่อนร่วมงานด้วยกันที่เขาอยู่หน้าเตาด้วยกันเนี่ยนะคะเอ่อชื่อแต๋วให้เขาทานตัวนี้เขาก็โอเคดีมากเขาบอกว่าดี ก็เลยบอกต่อเพื่อนกันไปอะค่ะ ที่มีปัญหาเหมือนแม่ตาลปวดเมื่อยปวดแขนเวลาทำงานหนักๆอย่างเงี้ยนะ ให้ใช้โปรออยไปเลยนะคะ เพราะอันนี้ของเขาดีจริงนะคะค่ะ
คุณผู้ชมครับตามท้องตลาดโดยทั่วไปเนี่ยนะครับรับรองว่าน้ำมันสารสกัดนะครับแบบนี้หนึ่งกระปุกราคา หนึ่งพัน กว่าบาทอย่างแน่นอนครับแต่ว่าวันนี้คุณผู้ชมได้รับโปรโมชั่นพิเศษนะครับเพราะว่าของเรานะครับคุณผู้ชมจ่ายในราคาสบายๆเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะครับคุ้มค่าและคุณภาพดีแบบนี้ต้องรีบโทรมานะครับ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโปรออยล์น้ำมันสกัด สิบสอง ชนิด หนึ่ง กระปุกบรรจุ สามสิบ ซอฟต์เจล ราคาปกติกระปุกละ หกร้อยเก้าสิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ซื้อ สาม กระปุกแถมฟรีอีก สาม กระปุก รวม หก กระปุก หนึ่งร้อยแปดสิบ ซอฟต์เจล พิเศษกว่านั้นต้องรีบโทรเข้ามา เราแถมตะกรุดเหนือดวง หลวงพ่ออ๊อดวัดสายไหมอีก หนึ่ง ชิ้นมูลค่ารวมทั้งสิ้น สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท วันนี้พิเศษให้กับคุณผู้ชมที่รักสุขภาพใจเพียง หนึ่งพันเก้าสิบ บาท ส่งฟรีทุกออเดอร์ทั่วประเทศ เพียงโทรมาที่เบอร์ ศูนย์สอง หกหกหก เก้า สี่สองหก หรือ แอดไลน์ at Rabbit shopping หรือสแกนตาม คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านหน้าจอ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมส่งทั่วประเทศ ส่งเร็วส่งไวภายใน สองถึงห้า วัน นั่งที่บ้านรอรับของได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทาง
วันนี้ค่ะพี่เนคะเรามีผู้เชี่ยวชาญนะคะของเอโรคาโปรออยมาอยู่กับเราที่นี่ค่ะคุณเกดนะคะเกศศิรินสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมคุณเกตต้องถามแบบนี้เลยนะฮะว่าด้วยเดี๋ยวนี้สถานการณ์ปัจจุบันบ้านเราเนาะเศรษฐกิจสังคมชีวิตการงานหลายคนมีความเครียดมากครับดังนั้นสถานการณ์สุขภาพของคนไทยของเราเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคุณเกตครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็แน่นอนค่ะว่าเอ่อในปัจจุบันนะคะคนไทยเนี่ยมีภาวะแบบเครียดมากๆเลยนะคะเสี่ยงค่ะต่อการที่จะเป็นโรคเกี่ยวกับโรคเบาหวานนะคะความดันโลหิตสูงนะคะคอเลสเตอรอลสูงก็ตามมานะคะแล้วก็ยังมีเรื่องของการหลอดเลือดนะคะหลอดเลือดหัวใจซึ่งนะคะความเสี่ยงเหล่านี้นะคะก็มีส่งผลนะคะที่เกิดในเรื่องของพฤติกรรมการกินของคนไทยในปัจจุบันนั่นเองค่ะ
อือหือจริง ค่ะพี่เชอรี่ทราบมาว่าโปรออยเนี่ยนะคะมีส่วนช่วยได้มากๆเลยหนึ่ง softgel เนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างและมีปริมาณเท่าไหร่คะ
จะมีทั้งนะคะพวกน้ำมันเมล็ดในกลุ่มที่ช่วยในเรื่องของลดคอเลสเตอรอลก็จะมีสี่ชนิดด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นนะคะน้ำมันดอกทานตะวันนะคะหรือว่าจะเป็นน้ำมันนะคะกระเทียมค่ะน้ำมันงาขี้ม้อนนะคะแล้วก็ยังมีในส่วนของน้ำมันอะโวคาโดอีกด้วยค่ะถัดมานะคะก็จะเป็นในกลุ่มของลดพวก
ค่ะ
การอักเสบของร่างกายนะคะในเรื่องของข้อต่อต่างๆก็จะมีในส่วนของห้าชนิดด้วยกันของน้ำมันสกัดในสิบสองชนิดนี้นะคะก็จะมีทั้งน้ำมันปลาค่ะวิตามิน อี นะคะน้ำมันมะกอกนะคะแล้วก็ยังมีในส่วนของน้ำมันนะคะที่ดีต่อสุขภาพอีกนะคะกับน้ำมันงาน้ำมันเมล็ดองุ่นอีกด้วยค่ะและนอกเหนือจากนั้นแล้วนะคะก็ยังมีในกลุ่มของไปช่วยค่ะนะคะลดเอ่อเพิ่มความไวนะคะของอินซูลินหรือว่าไปยับยั้งนะคะในเรื่องของน้ำตาลไม่ให้เข้าสู่กระแสเลือดนะคะก็จะมีน้ำมันมะพร้าวค่ะนะคะแล้วก็น้ำมันรำข้าวนะคะแล้วก็น้ำมันเมล็ดเฟลกนั่นเองค่ะซึ่งรวมคุณค่านะคะสิบสองชนิดนี้เนี่ยก็ประสานคุณค่านะคะที่ในปริมาณที่พอเหมาะนะคะสามารถทานได้ทุกวันเลยค่ะ
โอ้โหอย่างนี้แล้วเนี่ยนะคะหนึ่งเม็ดมันดีมากๆเลย เรารับประทานยังไงคะวิธีการรับประทาน
จริงๆการรับประทานนะคะสามารถทานได้ทุกวันเลยค่ะวันละสามเม็ดนะคะครั้งละหนึ่งเม็ดหลังหรือก่อนมื้ออาหารได้เลยค่ะ
ครับผมนะคุณผู้ชมครับแล้วโดยเฉพาะนะครับบอกเลยว่าบรรจุนะครับอยู่ใน softgel นะครับเม็ดที่เราทานได้อย่างง่ายๆเลยทีเดียวนะครับแล้วโดยเฉพาะคุณผู้ชมครับ softgel ตัวนี้นะครับอยู่ในกระปุกแก้วของเราซึ่งเป็นสีน้ำตาลนะครับป้องกันลำแสงนะครับที่จะเข้าไปทำลายคุณภาพของ softgel ตัวนี้ได้เป็นอย่างดีครับและสินค้าของเราเป็นสินค้ายอดนิยมมากๆนะครับในทุกๆช่องทางกันเลยทีเดียวนะครับและวันนี้ Rabbit Shopping ของเรานะครับมาจัดราคาพิเศษให้คุณผู้ชมโดยเฉพาะถึงหน้าจอเลยนะครับ
โอ้โหสายเข้าตลอดเลยค่ะคุณเอคะสายเข้ามาเรื่อยๆแล้วเรามีนะคะโปรโมชั่นจำนวนจำกัดตอนนี้สายเข้าต้องรีบแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวจะหมดก่อนนะคะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโปรออยล์น้ำมันสกัด สิบสอง ชนิด หนึ่ง กระปุกบรรจุ สามสิบ ซอฟต์เจล ราคาปกติกระปุกละ หกร้อยเก้าสิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ ซื้อ สาม กระปุกแถมฟรีอีก สาม กระปุก รวม หก กระปุก หนึ่งร้อยแปดสิบ ซอฟต์เจล พิเศษกว่านั้นต้องรีบโทรเข้ามา เราแถมตะกรุดเหนือดวง หลวงพ่ออ๊อดวัดสายไหมอีก หนึ่ง ชิ้นมูลค่ารวมทั้งสิ้น สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท วันนี้พิเศษให้กับคุณผู้ชมที่รักสุขภาพใจเพียง หนึ่งพันเก้าสิบ บาท ส่งฟรีทุกออเดอร์ทั่วประเทศ เพียงโทรมาที่เบอร์ ศูนย์สอง หกหกหก เก้าสี่สองหก หรือ แอดไลน์ at Rabbit shopping หรือสแกนตาม คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านหน้าจอ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมส่งทั่วประเทศ ส่งเร็วส่งไวภายใน สองถึงห้า วัน นั่งที่บ้านรอรับของได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทาง
ใครที่กังวลนะคะเรื่องทานยากค่ะบอกเลยว่าโปรออยเขาทานง่ายมากๆเลยไม่มีสีไม่มีกลิ่นเพราะเป็น soft gel และยังดูดซึมนะคะได้นะคะเร็วถึงสามเท่าเราไปดูนะคะความใสสะอาดของเขากับน้ำมันสกัดถึงสิบสองชนิดนี่เลยค่ะ ใสสะอาดแบบนี้เลยนะคะดีต่อสุขภาพค่ะ
ชื่อปุ้ยค่ะ ชื่อจริงทองคำแดงโสภา มีอาชีพค้าขายก๋วยเตี๋ยว มีอยู่วันหนึ่งเดินเสิร์ฟทั้งวันเดินไปเดินมา รู้สึกเวียนหัวหน้ามืด ก็เลยนั่งพักก็ยังไม่ดีขึ้น ก็เลยไปหาหมอที่โรงพยาบาล หมอตรวจร่างกาย หมอบอกว่า มีเส้นเลือดอุดตัน ก็เลยเครียดมาก ก็เลยมีลูกค้ามาทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้าน มีลูกค้าแนะนำว่าให้ทานตัวนี้ดีไหม โปรออยตัวนี้ค่ะ ของเขาดีมากเลย พอซื้อมาทานแล้วรู้สึกว่าอาทิตย์สองอาทิตย์ดีขึ้นค่ะ ขอให้เพื่อนๆคนไหนสนใจลองทานดูนะคะ ของเขาดีมากเลยค่ะ
คุณเกศคะสำหรับนะคะคนที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องสุขภาพแต่ว่าอยากทานทานอย่างไรบ้างคะ
ก็สามารถทานได้นะคะ ในแง่ของการป้องกันเนี่ยสามารถทานได้เลยค่ะ ครั้งละหนึ่งเม็ดนะคะ หลังหรือก่อนมื้ออาหารได้เลยค่ะ
และถ้าเกิดว่านะคะคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพอยู่แล้วเป็นความดันเป็นเบาหวานนะคะหรือว่าไขมันในเลือดสูงทานยังไงที่จะเกิดผลดีที่สุดคะ
แนะนำให้ทานต่อเนื่องนะคะ กันเป็นประจำอย่างน้อยประมาณหนึ่งเดือนนะคะ แล้วก็ทานก่อนหรือหลังมื้ออาหารครั้งละหนึ่งเม็ดได้เลยค่ะ
ครับผมนะแล้วก็ในส่วนของมาตรฐานโรงงานการผลิตล่ะครับผมนะและรางวัลครับเพื่อเพิ่มความมั่นใจของคุณผู้ชมครับผมคุณเกตครับ
ก็ในเรื่องของมาตรฐานโรงงานนะคะ แบรนด์ของ เอโรคา โปรออย เนี่ยนะคะ ก็ได้รับมาตรฐานนะคะ ซึ่งผลิตภายใต้บริษัท Nutrition Profess จำกัดมหาชนนะคะ ซึ่งมีใบรับรองนะคะ โรงงานการผลิตที่มีกระบวนการผลิตที่ได้รับมาตรฐานทั้ง ไอ เอส โอ นะคะ จี เอ็ม พี นะคะ และยังมี เอฟ ดี เอ นะคะ จี เอช พี นะคะ เอช เอ ซี ซี พี และเครื่องหมายฮาลาลด้วยค่ะ
ครับผมนะฮะคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมอย่าฟังเพลินนะครับเพราะว่าวันนี้รายการของเราเวลาเวลารายการสดของเราใกล้จะหมดแล้วนะครับอยากจะให้คุณผู้ชมนะครับได้เปิดใจมาลองทานนะครับอาหารเสริมเพื่อสุขภาพนะครับโปรออยล์นะครับกับการน้ำมันสกัด สิบสอง ชนิดครับจริงๆแล้วนะครับทุกอย่างนะบอกเลยว่าการันตีด้วยผู้ใช้จริงทั้งหมดนะครับเขาทานกันแล้วเห็นผลจริงๆอยากให้คุณผู้ชมนะครับได้ลองเปิดใจและทานเพื่อผลสุขภาพที่ดีของคุณผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ การใช้ชีวิตในแต่ละวันนะคะ เราต้องคำนึงถึงสุขภาพด้วย การจ่ายครั้งนี้นะคะ เป็นการจ่ายที่คุ้มค่าลงทุนกับสุขภาพของตัวเอง และที่สำคัญนะคะ ลงทุนกับผลิตภัณฑ์ดีๆ อย่างนี้กับโปรออยค่ะ
และขอย้ำเลยอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าคุณผู้ชมนะครับใครที่สามารถทานได้บ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยเบาหวานนะครับใครที่มีโรคประจำตัวนะครับหรือแม้แต่พี่น้องอิสลามนะครับก็สามารถทานได้ครับ
ย้ำโปรโมชั่นกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ตอนนี้ค่ะ เพียง หนึ่งพันเก้าสิบ บาท เห็นผลแน่นอนนะคะ สุขภาพดีขึ้น ดีขึ้นแล้วก็แข็งแรงนะคะ วันนี้ก็จะทำให้ทุกคนค่ะ มีความสุขแล้วก็กลับมารักสุขภาพกันมากยิ่งขึ้น เอาละค่ะ พวกเราสามคนนะคะ รอนะคะ ทุกท่านสั่งเข้ามานะคะ โทรเข้ามา แอดไลน์เข้ามาค่ะ ตอนนี้สั่งเข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะคะ
และคุณผู้ชมครับตอนนี้เหลือเวลาอีกเพียงแค่ไม่นานแล้วนะครับดังนั้นขออนุญาตต่อเวลาให้คุณผู้ชมนะครับสามารถโทรเข้ามาอีกประมาณสักสิบนาทีนะครับดังนั้นรีบมาเอาโปรดีๆกับสุขภาพดีๆไปกันนะครับ คุณผู้ชมครับตามท้องตลาดโดยทั่วไปเนี่ยนะครับรับรองว่าน้ำมันสารสกัดนะครับแบบนี้หนึ่งกระปุกราคา หนึ่งพัน กว่าบาทอย่างแน่นอนครับแต่ว่าวันนี้คุณผู้ชมได้รับโปรโมชั่นพิเศษนะครับเพราะว่าของเรานะครับคุณผู้ชมจ่ายในราคาสบายๆเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะครับคุ้มค่าและคุณภาพดีแบบนี้ต้องรีบโทรมานะครับ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโปรออยล์น้ำมันสกัด สิบสอง ชนิด หนึ่ง กระปุกบรรจุ สามสิบ ซอฟต์เจล ราคาปกติกระปุกละ หกร้อยเก้าสิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ซื้อ สาม กระปุกแถมฟรีอีก สาม กระปุก รวม หก กระปุก หนึ่งร้อยแปดสิบ ซอฟต์เจล พิเศษกว่านั้นต้องรีบโทรเข้ามา เราแถมตะกรุดเหนือดวง หลวงพ่ออ๊อดวัดสายไหมอีก หนึ่ง ชิ้นมูลค่ารวมทั้งสิ้น สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท วันนี้พิเศษให้กับคุณผู้ชมที่รักสุขภาพใจเพียง หนึ่งพันเก้าสิบ บาท ส่งฟรีทุกออเดอร์ทั่วประเทศ เพียงโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ สอง หก หรือ แอดไลน์ at Rabbit shopping หรือสแกนตาม คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านหน้าจอ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมส่งทั่วประเทศ ส่งเร็วส่งไวภายใน สองถึงห้า วัน นั่งที่บ้านรอรับของได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทาง